ตอนนี้มีเทรนด์การให้ดอกไม้แบบใหม่ เพราะว่ามีร้านดอกไม้ร้านหนึ่งเขาคิดค้นการนำดอกไม้เข้าไปอยู่ในน้ำแข็งทำให้ดอกไม้นะครับที่อยู่ในน้ำแข็งมีความสวยงามสร้างความประทับใจให้กับผู้รับได้มากขึ้น ติดตามในรายงานครับ โอนาดะโชเทนเป็นบริษัทญี่ปุ่นที่ตั้งอยู่ในกรุงโตเกียวที่ผลิตและขายน้ำแข็ง แต่เมื่อเกิดการระบาดของโควิดทำให้ร้านอาหารถูกสั่งปิดให้บริการ จนยอดสั่งซื้อน้ำแข็งจากลูกค้าหายไปเกือบหมด ทางบริษัทจึงพยายามคิดว่าจะนำน้ำแข็งมาทำอะไรดีที่สามารถขายให้กับลูกค้าและสร้างรายได้ให้กับบริษัทได้ จนเกิดไอเดียนำดอกไม้มาบรรจุในน้ำแข็งเพื่อความสวยงามและกลายเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมสำหรับคนที่กำลังมองหาดอกไม้ที่สวยงามและไม่เหมือนใครเพื่อมอบให้กับคนพิเศษ การทำดอกไม้น้ำแข็งแบบนี้ต้องเริ่มด้วยการเติมน้ำลงไปในภาชนะขนาดใหญ่ แล้วนำดอกไม้ไปจัดวางให้สวยงาม หลังจากนั้นจึงนำน้ำไปแช่เย็น ซึ่งการแช่เย็นต้องทำอย่างช้าๆและต้องใช้เวลานานสองสัปดาห์เพื่อให้น้ำแข็งมีความใส จนมองเห็นดอกไม้ที่อยู่ข้างในได้อย่างชัดเจน เมื่อน้ำแข็งแข็งได้ที่แล้วก็จะถูกนำไปตัดน้ำแข็งส่วนเกินเพื่อให้ได้ขนาดที่เหมาะสมและจัดเก็บในกล่องเก็บความเย็นเพื่อส่งต่อให้กับลูกค้า
使ってる水は水道水なんですけれども、凍らしてる時間がとても長くてにしゅうかん程度かかってます。その水をゆっくりゆっくり凍らせることで透明に仕上がりますので、その中のものをきれいに見せるためにすごくゆっくり時間をかけてじっくり凍らせて、最後切り出して梱包して皆さんのもとにお届けしてます。いわゆる一般のお客様ですと、お誕生日ですとか結婚記念日ですとか、あとは母の日、日本の記念日にいくつかある中で、そういったところに合わせてインターネットでご注文をいただくお客様がいたりとか。
ดอกไม้น้ำแข็งมีราคาประมาณ หกพันหกร้อย เยน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เยน หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาท ถึง สองพันเจ็ดร้อย บาท ขึ้นอยู่กับขนาดและความสวยงามของดอกไม้ที่อยู่ข้างใน ซึ่งโอโนดะบอกว่าตอนนี้ดอกไม้น้ำแข็งกำลังขายดีมาก และมีคำสั่งซื้อเพิ่มขึ้น ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ชอบที่ไอเดียไม่เหมือนใคร และคนได้รับก็ประทับใจด้วย ยิ่งช่วงนี้ญี่ปุ่นกำลังอากาศร้อนมาก ทำให้น้ำแข็งกลายเป็นสินค้าขายดี รวมทั้งดอกไม้น้ำแข็งด้วย แม้ว่าท้ายที่สุดน้ำแข็งจะละลาย แต่ผู้รับก็ยังเก็บดอกไม้ที่อยู่ข้างในได้ ในส่วนของธุรกิจขายน้ำแข็งทั่วไป ก็มียอดสั่งซื้อเพิ่มจนกลับมาเหมือนเดิมแล้ว เพราะการปลดล็อกมาตรการป้องกันโควิด ทำให้ร้านอาหารกลับมาเปิดให้บริการได้ตามปกติ และมีคำสั่งซื้อน้ำแข็งมากเหมือนเดิม